ถ้าเขาดี กว่า ก็คงห้ามน้องบ่ฟังไว้เด้นอ โอ้ยนอ นอ
นิดนพลแกมมี่ครูครับ
ก่อนไปรู้กันครับผม แหม ขัดขาผมดีๆนะ ขอบคุณมากครับ โอ้โห ไป เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดเอาที่สบายใจ ไปช้าไปน้องลาเจ้าจงไปดีเมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหมายบ่มีความสุขและเป็นทุกทางปีอายอมดีครั้งเปิดใจให้เจ้าเต็มที่ยังเป็นสิ่งดีๆที่เคยมีเราต้องกันมา นาน บ่ต้องยานผิดหวังทางดอกนาบ่ต้องยานผิดหวังทางดอกนาตัดขึ้นว่าไปแล้วดีกว่านี้ทางไม่ก็ตรงใจบ่อยากให้ละต้นอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขบ่ว่าเลยทางอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่ได้ ศรัทธาเรียกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเว ลาสิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า ถ้าเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาที่บังให้กลับมาไอ้คอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิโอดทนเอา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แนวใดละมันสุขใจเจ้าแนวใดมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาละสิ่งดีก็พี่ละสิ่งดีก็พี่หักสุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้บ่ได้ไว้บ่ได้บ่ได้ไปเลยละบ่ว่ายังเก็บความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่เธอ คิดว่า สบาย ใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ยาวไปอาจารย์ยาวไปอีกสักหนึ่งก่อนครับกุหลาบแดงครับ เฮ้เฮ้เฮ้
กุหลาบแดงกุหลาบแดง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
โอ้ยสงสารพระเอก
ขอบคุณมากนะครับ
700 ล้านครับจากเรื่องสัปเหร่อ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้มาเป็นพระเอกไทยออกครับ
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงาขอบคุณครับ ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายไป
ยาวพี่น้องยาวคนที่ถือเลขส่งเสียงนะ
ใกล้วันที่14ของฟ้าชายจำนงเจอชายผู้ถือดอกไม้เรามาให้สงัดขึ้นมากันเขานั่งคุยกันเคยเอาหัวโนนตักความถึงเรื่องรักนั่งจำได้หรือว่าลืมนอนอสาธุเรื่องกันพอวันนั้นแห่ไกลหัวใจพี่บอกได้รักกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถ้าเป็นกระต่ายละไหมจันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสมนเมื่อใดสิมนละตำกำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาว่าดังจันทราตลอดลงเพนดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไอสิ่งความว่า กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงเกิดมา ขึ้นมาบันเฮือนสันบทเก่าพี่เล่นอย่าเจ้าไอ้ทางจองอย่ารอให้แค่พ่อคนส่งเดินนั้นให้แค่พ่อคนส่งเดินนั้นคันจะบังมาใจส่งขึ้นเดินออก ไอ้ส่งเกิน เดินนางนอ ละนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมพี่น้องที่มอบให้ผมนะครับผมในค่ำคืนนี้ครับเสียงปรบมือดังๆส่วนๆในเจ้าของจังหวัดนะครับโอ้ นะครับ
แต่ว่าอยู่ในหนังบ่ขาเปียงสิเหม็นบ่
บอครับใครเนี้ยไทยใครอ่อนแล้วก่อนจะเป็นนังซี่นะครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผมเชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพอีกหนึ่งเรื่องของประเทศไทยเลย
ครับ ครับ
นะครับและก็มีคุณภาพมากๆเพราะผมมีความรู้สึกว่าเป็นภาพยนตร์หรือเป็นหนัง ดีๆที่พี่น้องอีสานบ่ควรถิ่มกันและบ่ควรพลาด
แมนครับลูกอีสานเลือดอีสาน
นะครับ ครับ
ว่าละไงคนอีสานเลยครับ
ครับผมกับคายอ้อนะครับในวันที่ 17 กรกฎาคมผมเน็กฤพลและพี่โจยมนินทร์นะครับผมทีมงานทุกคนที่ร่วมกันสร้างตั้งใจมากๆยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ 17 กรกฎาคมนะครับผมเสียสละ
อะไรนะวันที่เท่าไหร่นะ
ฮะ 17 กรกฎาคมครับ
เว้ยกูบ่ไปดอกกูบ่ได้เล่น
อ๋อ
โอ้ย
กันหนังมันประสบความสำเร็จภาค 2พ่อสิได้เรียนอยู่มั้ง
เอาเลยภาคสองซะเนาะ
โอ้ยปอบเทื่อมาเลยภาคหนึ่งจังสิรอดบ่รอด
รอดจะไหนพี่น้องหอยหลายอยู่เนาะแม่นบ่ล่ะขอเสียงคนที่ถึงเลขคนสิรวยมือแน่เนี่ยล่องถึงเลขเมื่อแม่มันเมาฮอนรอบผมตัวตอนนี้10-70 รอบแล้ว
วันนี้ราศีพฤกษ์ทำลัคนากับราศีมีนเลข7ข้างล่างเด่นมากครับแขกผู้มีเกียรติ7เด่นมากครับขอบอกตรงนี้เลยถ้าหวยไม่มี7ข้างล่างก็อย่าหวังว่าจะได้เจอผมอีก
ครับ
เอาขอบคุณทุกแรงใจวันนี้ขอบคุณไปยังท่านผอ.วัชรินทร์พร้อมกับครูอาจารย์นะครับพร้อมกับที่ขาดไม่ได้เลยผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับว่าจะเป็นท่านกำนันวิรัตแล้วก็นะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพงนะครับรวมไปถึงท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยทุกๆคนเลยที่ขาดไม่ได้อีกก็คือนะครับผู้นะครับพิทักษ์สันติราษฎร์ท่านนาทีท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะวันนี้ขอบคุณท่านสวปนะฮะอยู่ด้วยกันจนซอดแจ้ง6
โอเคครับ
โมงเช้า7 โมงเช้าไปเลยครับ มวนซืนกันเต็มที่เลยอ่ะฝากไว้ด้วยวงนี้ครับกับผู้บริหารผมนุ่มโจครับกับคนผู้นี้ล่ะเนี่ยฝากไว้ด้วยครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับ
เขามีวลีเด็ดนะ เอื้อยครับ
สิขออย่างอันเอี้ยครับนี่เอียงเอาเอี้ยครับอะไร
ใช่ไหม
เอาเอี้ยครับจะขออะไร
ใช่ไหม ฝากน้องหน่อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักคนนะครั
อ๋อ
บ
เธอ ไม่จะกล่าวอะไรกับพี่น้องชาวบ้านเราเหรอเชิญเธอ
ก็ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับกับซีซั่น
อ๋อ
2แล้วก็หนังคายอ้อวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ครับผม
ครับ
ใดๆก็ไม่ทิ้งแบบปลากันอยู่แล้วครับเราคนอีสานเหมือนกันแล้วก็ไปดูหนังอีสานของเรานะครับ
แมนครับ แมนครับอ่ะ
สโลแกนว่าไงนะฮะ
บ่เห็นบ่แมนบ่มี
ใช
บ่เสือ่กะยะขวมยะไก่คำนี้ครูสลามอบให้เนาะ
ใช่ครับ
เอา ขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติแฟนคลับทุกคนทุกท่านครับวินาทีนี้เป็นต้นไปครับพบกับศิลปินที่ท่านรอคอยอีกหนึ่งท่านครับมือนี้กับความทรงจำที่ดีๆ เนาะ
ใช่
นะครับ พบกับนะครับศิลปินนางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ก้อยชลนี ขอบคุณน้องเน็กนฤพลแกมมี่โกลด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับนะครับ เฮ้ ปะล่ะ
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ คนนี้ยังมี ยี่ห้อ อีสานน้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียว ที่ของโบราณ โอบกอดหัวใจอีสาน ปลอย ไก่คันแท่นากินน้ำหอยควายจำได้ เสมอบาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย สอบคนจนเธอว่าจะเจอฝันนานนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ บ่ได้แคล้วต้องมองมนหมอลำเสียงแคน เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดาร อ้ายบอกฮักกันเรารับความเป็นอีสานได้บ่ กลิ่นปลาแดกอ้ายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝนต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสานหากอ้ายบอกว่าฮักกันต้องสอบให้ผ่านวิชา หา
ศิลปินตุ๊กตาบาร์บี้ก้อยชลดีครับฝากไว้ในใจแฟนๆทุกท่านครับ
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมน มองหลังแสงแสงเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าวพ้น เดิน บ่ลืมให้เกียรติความจนและเว้าเอาน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้าน เดียวกัน
ฝากไว้ในใจแฟนๆนะครับ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ก้อยชลนีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ น้องก้อยชาลินีค่ะ มื่อนี้กะ เป็นมือปิดฤดูกาลนะคะ
เป็นยังไงอีหล่ะ คือห้องคือไห้ <laughs> คือห้องคือไห้มือนี้ทัวร์เป็นความทรงจำดีๆนะครับประชาสัมพันธ์โบพี่น้องนะครับก็คือนะครับในฤดูกาลนี้น้องได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าน้องไม่สามารถไปต่อได้ด้วยร่างกายและสุขภาพเนาะขอเอาไปบรรดาแฟนๆแล้วก็ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับจ้างแล้วครับ3
ค่ะ
มกราคม 2570 วัดโพสีบ้านท่อนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับจ้างแล้วครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณครับ
วันนี้ ก็บอกคิดว่า สิได้มายืนเว้าจังสี่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ คือจังเห็นล่ะค่ะแต่ว่า ฤดูกาลหนึ่งที่ผ่านมาหนูขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อโจค่ะขอบคุณซอนุชละกะขอบคุณเฮียหน่อยค่ะที่ยังเปิดโอกาสให้ก้อยชลินีได้มอบ ความม่วนค่ะให้กับพี่น้องละกะสั่งสรรค์ผลงานกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ กะ บ่ได้อยากแบบ คือคนหูจักก้อยชลินีย้อนว่าหนูเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็ มาหอดมื้อนี้กะ ลงไปบ่ได้ลงไป ขึ้นคณะไหนหรือว่าไปเป็นนางเอกคณะไหนเด้อค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่น้องก้อยสิ ได้ทำหน้าที่เป็นนางเอกหมอลำก็คือเว้ากับพ่อโจตลอดอยู่แล้วว่าพ่อเอิญหนูได้ตลอดเวลาค่ะแต่ว่า ตอนนี้สุขภาพร่างกายหนูบ่ค่อยดีค่ะคือจังพี่น้องเห็นในโซเชียลค่ะก็คือ เสียงต้องงดใส่3 เดือนค่ะเพราะว่าเส้นเสียงหนูอักเสบก็คือแพ้บุหรี่มือสองค่ะแล้วก็ท้องก็คือเป็นมาได้สระยะเป็นตั้งแต่เป็นสาวพุ่นละค่ะเป็นประจำเดือนมาแต่บ่คิดว่าเจ้าของมาเมื่อนึงซีดมันสิแตกในท้องแล้วก็รังไข่แตกค่ะบัดนี้สุขภาพก็เลยบ่ค่อยดีที่ผ่านมาก็คือล่าเข้าโรงพยาบาลเจ็บออดๆแอดๆมาตลอดก็เลยพิจารณาเจ้าของค่ะได้สักพักนึงแล้วว่า
ครับ ครับ
ยังทำหน้าที่บ่ทันได้เต็มที่กับทั้งเป็นห่วงวงนำค่ะยานพาวงไปใดบ่ดี กะยังอยากสิบอกพ่อว่าหนูกะยังอยากกลับมาเฮ็ดหน้าที่นี้อยู่ค่ะ
ด้วยร่างกายและสุขภาพพี่น้องครับส่งกำลังใจให้สำหรับก้อยชลินีเพิ่นมาบ่ได้ไปขึ้นวงใสขอรักษาตัวก่อนก็ขอให้อีหลาหายเร็วๆเด้อลูกเด้อเดี๋ยววันดีๆโอกาสดีๆค่อยกลับมาสั่งความสุขให้แฟนๆสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วกันพ่อโจยินดีต้อนรับเสมอครับ
ค่ะ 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 ลงไปกับขอฝากเนี่ยนะคะน้องก้อยกับต้องใส่เงินนอกกับสิมีแบบผลงานทางช่อง YouTube ทางโซเชียลให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็อย่าลืมสนับสนุนเด้อค่ะแล้วก็วันอย่าลืมนะคะค่ายออเดอร์วันที่17นี้เด้อค่ะ
อ่ะส่งความสุขให้ก้อยชนีบนเวทีครับ
มวนกันต่อค่ะ บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบขอเสียงคนโสดได้บ่ค่ะ คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดแล้วเธอผู้เบาเมียเผลอคือจังบักอาย เป็นผัวเพิ่นแล้วบ่สิเป็นผัวไผ ยันเมียไอ้น้ำมา ทีเอาหัวแขวน้องไปอ่อยไป หากลอยเมียมา ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจน้องคงมาแพ้ในอายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ได้ดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยฮักอายสำเนียกับลูกอายแล้ว ผู้โตอยู่ดอกบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดกับบ่สิทธิ์แล้วคันยืนต่อแถวน้องกับบ่ เอา อายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ขี้ขานบ่พอละสาเสียหน้าบ่พอจำต้องเสียใจบทเรียนจากสมผู้สายเคยเจ็บยันตายมาแล้วเคยจำขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆแดนเซอร์ค่ะขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในค่ำคืนนี้